สดีครับ เอฟ ซี คนล่าหนูทีมหนุ่มทุ่งกุลาครับผมกับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้อที่ครับว่าเบิ่งคลิปของคนล่าหนูทีมหนุ่มทุ่งกุลาครับผมแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้คนล่าหนูทีมหนุ่มทุ่งกุลานะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้เวลาครับสาม สามโมงครึ่งครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับผมคนล่าหนูก็สิพามาไม้เก่าครับผมนี่ไม้นี่ตอนนั้นเขามันกำลังเอ่อเพิ่งจะออกใหม่นะครับตอนนี้เขาเริ่มที่ได้เกี่ยวแล้วครับเพิ่งสิเกี่ยวมืออื่นเกี่ยวแรงนี่ก็บ่จักนี่สามโมงแล้วคือสิพามาเกี่ยวเนาะครับน่าสิมาเกี่ยวมืออื่น <laughs> บอกของขายพร้อมกันนะเดี๋ยวสิใส่นี่ครับผมแล้วก็สิไปที่นี่ครับมันมีสองแปลงแปลงนี้ก็แปลงพุ่นครับผมเอาเบิ่งครับจะเป็นยังไงครับสำหรับมื้อนี้ข้าวเหลืองนี่ครับผมนี่นี่ครับเนาะมารอบนี้ข้าวเหลืองเบิดแล้วครับผมนี่นี่ครับผมว่ามันไปทางกรอบนะครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับนี่ครับเนาะเช็คสิเป็นยังไงครับพี่น้องมื้อนี้สำหรับมื้อนี้มีห้อยอย่างแรงครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งกันห้อยหมาห้อยหนูแลนห้อยหนูใหญ่มันแลนบ่พี่น้องนี่ครับผมห้อยที่ใส่ไปนี่ครับคือเก่าครับใส่ไปโค้งพุ่นโค้งแล้วก็โค้งขึ้นมานี่ครับผมก็ที่ไปควมเป็นแปลงพุ่นเป็นแปลงที่สองนะครับเนาะแล้วก็พ่นขึ้นกันครับผมแล้วก็สิเลาะข้างป่าจักหน่อยเนี่ยสิเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับผมมื้อนี้นะครับค่ำละสามโมงครึ่งครับไปพี่น้องลุยกันเลยครับผมเบิ่งไม้ไปกะใส่น้ำกันเลยเนาะครับเนาะสิเป็นยังไง <laughs> สำหรับมื้อนี้ครับผมไปลุยน้ำกันครับไปลุยกันเลยครับผมจักสิเป็นยังไงนะจักสิมามาจักสิมีตัวบ่มีนะพี่น้องนะอย่าว่ากันเด้อครับเด้อก็ว่าตอนนั้นทำมาใส่มันก็มีตัวอยู่เนาะครับเนาะแต่ว่ารอบนี้ดินแห้งนะครับผมสิเป็นยังไงผมก็จะใส่สลับไปครับพลังสีฟ้ากับไอ้ขี้ไตนิ่มนะครับเนาะสลับกันไปครับนี่ห้อยมันมันมีห้อยอยู่เฮาก็ที่ใส่อืมอ่าที่พอได้รุ่นอยู่ครับผมห้อยกัดมันแล้วคิดเขาหางของกัน <laughs> ให้ครับผมห้อยมันแล่นไปผลครับผมผลห้อยมันแล่นเข้าไปห้อยมันกินเนี่ยพี่น้องเบิ่งห้อยมันกัดนะครับซึ่งที่เป็นตัวน้อยตัวใหญ่เดี๋ยวเบิ่งกันครับผมเอากลับถามเลยนะครับเนาะนี่ไปนี่นะครับผมคุณกงคุณคือเก่าครับผมไปจะใส่กลับกันครับเอาที่ใส่ไปนี่ครับผมสิเป็นนูยังกระยามัน <laughs> เอากลับถามมาเลยครับผมเนี่ยเขาจะใส่ไปนี่นะครับเนาะเนี่ยผมจะแต่งมังมานี่ครับนี่กดเนี่ยเข่าลงจังหน่อยนะเพราะมันเป็นอย่างครับเพราะว่าตอนนี้เข่ามันแห้งแล้วนะครับมันสุกเลยครับผมเมื่อมันเข่าดีแล้วเราก็กดลงไปครับให้มันนอนหลับแบบนี้ครับผมเพื่อช่องสีได้ว่างกลับเนาะนี่ครับผมเดี๋ยวสิว่างกลับไปเบิ่งครับบัดนี้ ครับผมหลังนี้ผมจะใส่เป็นเงียขี้ไต้แบบว่า ไอ้เคยยังกะขี้ไต้ตายตัวนะครับเด้อนี่ อ๋อเห็นบ่ล่ะพี่น้องนี่ครับ เป็นขี้ไต้แบบนี้สูตรนี้สูตรเผานะครับผมเผาได้ครับผม แต่ว่าอันที่เป็นผ้าสีฟ้าที่ ผ้าห่อสีฟ้านะครับมุ้งเขียวนะครับผม บ่ต้องบ่ต้องเผาบ่ต้องลนไฟเลยครับเด้อ อันนั้นฉีดน้ำหอมใส่ได้ครับ นี่ครับอันนี้ก็ที่เผาไฟนี่ นี่ เผาเพราะมันมีกลิ่นหอมขึ้นจังน้อยนะครับผมบ่ต้องเผามันลุกแบบ นี้ครับแค่นี้ก็พอแล้วครับผม เออ บ่ต้องเผาแบบชนิดว่าโอ้โห <laughs> เอา ควันขึ้นกุ๊บบ่บ่แม่นได้พี่น้องนะ เอาเพราะมันมีกลิ่นครับผม นี่ก็ สองที่ครับผมนี่เรียบร้อยครับผมนี่ซ้ำนี่เอง อ่ะวางมานี่ อาจจะมีรุ่นอยู่ครับผมให้มันกัดแบบนี้เนาะ จับแบบนี้นะครับเด้อวิธีกลับกลับดีครับผมเฮ็ดมือสี่ครับ เห็นบ่นี่เฮ็ดมือแบบนี้ครับผม แล้วก็จับตรงนี้ครับ ขอมปั๊บ <laughs> สำหรับคนมือใหญ่ครับผมเนาะ <laughs> ครับผมเอากระถิ่ว่างไว้หมดนี้ครับผมนี่ครับ อึ๊บวางไว้ตามนี้ครับ นี่ นั่นครับนี่ แล้วเราก็จะเอาส่วนเสียกเขานี่มัดไว้ครับ นี่โอ้เริ่มดึงเสือกมานะครับ มัดไว้จังหน่อยครับผมพี่น้อง คันหามัน มีตัวใหญ่ตาฟางมาติดแล้ว เฮ้ยได้หายเลยครับ คือมือสอดมาผม ตัวบักโทษเนี่ยบัตายมันโดดดงดงดง ผม มาเลาะไอ้โดดดงเลยครับผมปะเรียบร้อยแล้วครับน้องหลังแรก ไปเบิ่งไหลสองใส่ผู้สิบเป็นระยะ ไปสักยี่สิบสามสิบเมตรไปเลยครับเนาะจุด จากนี้ไปหาต้นยูคานั่นสักสิ สองสามสี่ประมาณสักสี่หลังก็พอแล้วครับผม ใส่ห่างมือนี่ครับผมบ่มันแห้งแล้วครับผมไปะลุยต่อครับผม นี่นะครับพี่น้องสลับดินแห้งแบบนี้ผมผมก็จะใส่นี่ครับสูตรสองครับผมน้ำแดงสูตรสองนะครับผม อ่ะพ่นใส่กับโพดแห้งสินะครับเด้อ นะครับผมใส่ทั้งสองตัวครับผมนี่ นี่ครับ สามเทียสี่เทียแล้วแต่ครับผม <laughs> แล้วแต่คนมัก <laughs> นี่ครับจับไปเดี๋ยวเขากับที่ว่างครับผม แต่งหมายคือกันครับผมนี่ครับ นี่ครับ ว่างมานี่เลยครับพี่น้อง นี่ แล้วมันขึ้นมาทางนี้ครับ นี่ครับผม นี่ เขาก็สิมัดไว้จักหน่อยให้กันนะครับผมนี่ นี่ครับมัดไว้ห้ามมีตัวใหญ่มาถือคือว่างแล้วครับผม ความนี้มันบ่แน่นอน <laughs> นี่ครับ เรียบร้อยครับผมนี่ครับหลังที่สองเฮามือนี่ นะเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม ไปเลยครับหลังที่สองสามสี่ห้าไป ลุ้นกันต่อครับผมพี่น้องยาวๆครับนี่ ปลาขาวเหลืองๆสิครับน่าจะมีรุ่นอยู่ครับผม ผมมาพอดไม้เด็ดแล้วครับผมนี่ นี่ครับไม้เด็ดเฮานี่ครับเชฟเบิ้ง นะครับนี่นี่ครับ โอ้ยใช่ละ นี่ครับ อ่านี่ครับผมใส่ไว้นี่นะครับเด้อห่างกันประมาณศอกหนึ่งครับนี่แต่ว่าห้อยมันลงไปคุยกินทางล่างผมคือเราใส่พวกนี้มันกระดาษสิมากครับผมเพราะมันถือกินนะครับเนาะออกหูมาถือกินกันที่ต้องวนมานี่ครับผมนี่แล้วก็ที่ไปใส่ดักไปฟังคนหลังนึงนะครับจะดักเป็นพุ่มหันครับผมพี่น้องนี่นะครับผมไปพี่น้องรุ่นต่อครับ <laughs> มามาเนี่ยมันไงถ่ายรูปคู่คุยกันเป็นหลักฐานครับผมนี่จ้าเอเอาไปพี่น้องรุ่นต่อครับผมพี่น้องไปเถอะเอาละครับผมเพื่อนๆพี่ๆครับผมเบิ่งนึงว่าเด็ดแล้วอันนี้เด็ดก็เบิ่งนึงอีกครับผมเนี่ยเบิ่งแทนแทนพี่น้องเบิ่งครับผมเบิ่งเบิ่งเบิ่งหนูบักใหญ่ครับผมนี่ปัดรถแมคโครขุดไว้ครับผมเบิ่งเบิ่งกองขวยมันครับผมพูดนะครับผมโอ้ยเราอดซ้อนน้ำมันครับเนี่ยเราครับเบิ่งพี่น้องซูมมือไก่มาพูดผมหนาที่มีตัวอยู่ครับผมนี่นี่ครับนี่ห้อยออกมาเบิ่งเบิ่งขวยมันเบิ่งขวยมันพี่น้องเบิ่งเบิ่งรัศมีขวยมันนี่ครับโอ้โหป่านแมคโครขุดไว้ห้าสิว่างเลยเลยครับพี่น้องบอกผมได้เลย <laughs> ผมสิว่างไว้มึงได <laughs> แต่ว่ามันเกินกว่าห้อยมันออกไปทางบนครับผมนี่ครับห้อยมันออกไปทางบนเดี๋ยวใส่ว่างหันดักไปหันหลังหนึ่งแล้วก็สิดักไว้ที่ปลาเขานี่หลังหนึ่งครับผมอุ้ยคุยมันอยู่นี่ตัวพี่น้องเอ้ยเอาเอาพี่น้องเห็นแล้วเอานี่ครับผมเพื่อนๆเปียวมันออกนี่ครับนี่นี่ครับมันมาเสียงเปียวที่นี่ครับผมเห็นแล้วนี่ครับนี่ทางหนีไฟมันนะครับได้นี่นี่ครับผมนี่คือทางหนูหนีไฟหนูครับผมนี่มันก็ที่ว่างไว้นี่นะครับนี่ที่ว่างไว้มันที่ว่างไว้นี่เลยครับผมหลังตรงหมายกันครับพี่น้องท่านเห็นหมองมาแล้วเนี่ยทางมันหนีไฟมานี่ครับนี่เอาแล้วก็สิไปว่างได้ผลหน่อยนึงเนาะกันมันไว้ครับผมไปเดี๋ยวเสียเวลาพี่น้องค่ำแล้วที่บ่แล้วดีแปลงหนึงบ่ได้ไปเบิ่งอยู่จะเป็นเครื่องสี่บ่นะครับนี่ให้มันแลนมามาเฮ็ดกล้วยมานี่ครับผมตัวเฮามันออกมานี่ครับผมนี่นี่ตัวคนล่าหนูได้บ่มันจะรอแหล่เด้อนี่เห็นบ่พี่น้องนี่เฮ้ยเจอแล้วครับปั๊บพี่น้องขออนุญาตใส่กลับเลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตว่างกลับเลยครับพี่น้องเดี๋ยวมาเจอกันสองทุ่มครับผมมือนี่เจอกันไปผมพี่น้องได้เวลาสองทุ่มแล้วครับเฮาสิมายามหนูเฮาครับผม <laughs> ไปเบิ่งหลังแรกครับผมที่เป็นจังไดเพราะมันกัดเขาเบิ่นโอ้คักขนาดครับหลังแรกซื่อๆอยู่ครับผมเฮ้หนูสิออกเด้อคือว่าบ่พี่น้องทางนี้เนาะไปครับผมพี่น้อง คนก็มันก็ว่างคนเราเนาะ ไอ้ป่าหญ้าเขานี่มันเป็น ลักษณะที่ว่า คนบ่ค่อยย่างนะครับ เสียงหนูแล่นพี่น้อง มันยังมาฮอดอาจจะออกดึกเนี่ย ไปให้พี่น้องดูนำกันต่อครับผม หัว มันมีหนูบ่ล่ะพี่น้องคือยังซื่อๆอยู่ ฮะ คือยังเสยตุ๋ยแท้ โอ้ย มีหนูบ่เนาะบัดนี้ ไปครับพี่น้องดูนำกันต่อครับ โอ้ยเอาเลยครับผมพี่น้องล้างหน่อย โอ้ยมีพ่อกับแม่ไปใส่เนาะหากินได้ นี่ครับ อืม อืม <laughs> เห็นไหมพี่น้องโอ้ยไป ขอจัดการกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยตายแล้ว ซื่อๆอยู่พี่น้อง หนูออกเด็กบ่นั่ง ซื่อๆอยู่ ใส่หนูสิออกเด็กปั๊บผมไปพี่น้องพุ่นต่อไปครับ มื้อนี้มันเป็นมืออย่างน้อมื้อนี้ กินหนูหน่อยเฮาพี่น้อง พี่น้องมื้อนี้ นี่ครับ โอ้ยพี่น้อง อืม บักใหญ่ครับพี่น้องนะพูดนะ โอ้ ตายตาย มีตัวห้อยหนูหน่อยบ่ขวดนี่ ต้องใส่ลูกข้างนี้แน่ มาขออนุญาตให้พี่น้องนะใส่กลับไปก่อนครับ พี่น้อง หลังนี้เอาแล้วครับผมนี่ โอ้ย เรียบร้อยตัวนี่ โอ้ตัวงามเลยครับผมรุ่นลูกครับนี่ นี่ครับ กินแต่นิ่มครับผม สุดยอดครับผมเรียบร้อย ขออนุญาตเก็บหนูกันด้วยครับเด้อนี่ นี่ครับ ถือใหม่ๆเลยครับนี่ โอ้ย นี่ครับถือใหม่ๆเลยครับผม เอา มาแล้วครับผมไป หยับจุ่มหน่อยกันเนาะ นี่ครับ โอ้ตัวงามอยู่ครับผม เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนครับผม เสียงมันหลายอยู่ เสียงยังน้อยครับ เสียงดังตับอยู่ตอนผมนั่ง ไปพี่น้องติดตามหลังต่อไปครับผม ไปครับผมพี่น้อง เสียงหนูแล่นไหมน้อง หนูแล่น เดี๋ยวที่จะเข้ายกหนาโอ้ยนกเนี่ย ที่จะเข้ายกหนาครับผมไปเบิ่งน้ำกันครับโอ้โห เดี๋ยวเบื้องหลังที่นะครับผม ว่ามันหลังนี่แล้วที่เดียวเท่าทั้งหนา มีวะ จะมีอะไรหรือเปล่า อ๋อที่เด็ดตรงนี้ครับ เฮ้ย โอ้ ปาด พี่น้องเพื่อนมา ที่เด็ดได้วะนี่ ปิ่นทองกับห้องปังงางครับผมพูดนะ เห็นป่ะพี่น้อง <laughs> มันคือเก่งแท้ มันคือมาอย่างห้องกระแสพี่น้อง ไงกลับห้องเป็นงานเลยพี่ คุยบักใหญ่พี่พี่น้องมึง พูดนะ มันคุยน้อยดิพี่พูดนะ คุยบักใหญ่ ปาด ไม้เด็ดเด้ไม้นี่พูดนะ พูดนะเบิ้งพี่น้องเบิ้ง พูดนะ อุ้ย ปาดพี่น้องไม้เด็ดเท่าปิ่นทองกับห้องปังงางครับผม เอามาเบิ้งหลังถัดไปครับผม นี่ไม้เท่าอยู่นี่ครับผมนี่ นี่บ่ หือ โอ้ แม่งพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ครับผมมึงยาหล่อเหลี่ยตัวบัดนี่ นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาต นี่ครับ หืม มึงยาหล่อเหลี่ยตัวบัดนี่ นี่ พลังสีฟ้าครับผมนี่ จัดเต็มครับ หืม ยาหล่อเหลี่ยตัวกลางกระบาลเนี่ยกระบาลแตกโอ้ติดแต่โดนนะครับผมนี่ นี่ติดแต่ทุ่มหนึ่งนะครับมากนี่ เขารอสองทุ่มนะครับเนาะไป เดี๋ยวสิขออนุญาตขยับไปจังน้อยนะครับเดี๋ยวไปไหนจังน้อยนึงครับนี่ นี่ครับผม อืม นี่ครับผมพี่น้อง ตัวที่สองที่สามที่สี่เข้าขึ้นนี่ครับผม ตัวเมียทำเมียนี่ เรียบร้อยครับ อ่า ตัดไปพี่น้องขออนุญาตย้ายกลับกันได้พี่น้องนะ เอาไว้นี่ก่อน เรียบร้อย ไปพี่น้องรุ่นหนังต่อไปครับผม ไปครับผม เรียบร้อยตามคาดครับผม ไปหลังทั้งหน้าครับมันโตออกมาจากหูหนึ่งมาน้อนี่ <laughs> ไป ไปต่อครับห้องก็ได้ นี่เรียบร้อยแล้ว วีซี ใส่ถุงก่อน นี่ครับ ถุงเอา นี่ อึ๊บอือหือ นี่ไปไหนนี่ไปไหนพี่น้อง เสียงห้องพี่น้อง เสียงห้องครับ ฟังฟังฟัง ฟัง เสียงห้องครับ ฮะ ฮะ โอ้ยลูกมันไม่แล้วครับโอ้โหกินทุกคนผมจนเบิดป้า ขออนุญาตเก็บก่อนนะพี่น้องนะ ไปครับพี่น้องแล้วนี่ก็ที่เด็ดกันนี่ นี่ใส่ละ กับหายพี่น้อง นี่ครับ กับคนละหนูหาย กับพ่อใหญ่หมองครับผมมีเรื่องแล้วบัดนี้ มีเรื่องอ่ะพี่น้องเอ้ย โอ้นี่ครับผม โอ้ยตัวงามเลยครับผมนี่ นี่ครับ เห็นไหมพี่น้อง นี่ หยิบไม้เบิ้งนี่ โอ้ยตัวกำลังงามเลยครับผม เออ อ๋อมีลูกอีก โอ้ย นี่ครับผม ไปหลังต่อไปครับพี่น้องขออยากเก็บหนูกันเด้อ ขออยากใส่กลับไปกันครับผม นี่ สุดยอดหมาแล้วไปต่อครับพี่น้อง เป็นเพื่อนคนละหนูเด้อวันนี้คนละหนูมากผู้เดียวครับผมพันสร้างมาว่างครับ สองหลังข้างหน้าสามหลังข้างหน้า เด็ดๆเท่านั้นเลยครับผม สิเป็นยังไง มาดูร่วมกันครับผม ผมว่าเด็ดอยู่แค่สองสามหมาย <coughs> ว่ามันเด็ดอยู่แล้วพี่น้อง เบิ่งกัน เด็ดสำไหน ซื่อๆครับหลังนี่ หลังคนเดียว อ๋อซื่อๆกันครับผมอ๋อเด็ดแนวไหนเนาะบัดนี้พี่น้อง เด็ดไปเบิดเลย <laughs> เด็ดไปหมดเลยคือว่า อ๋อ เดี๋ยวหลังนี่หลังเด็ดเท่าครับ ที่เด็ดเท่าเนี่ย ผมมึงอ่ะ พี่น้อง ที่เด็ดอีหลีครับผมนี่ เจอแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตครับ นี่ ผมใส่ไปตอนแรกนะครับ โอ้โหเลือดสาดเลยครับพี่น้อง นี่ครับผมนี่ เด็ดอีหลีป่ะพี่น้องนี่ นี่ครับ จะรอแหล่ตัว ผมว่าอย่ารอแหล่คนล่าหนูวะนี่ เรียบร้อยครับผมพี่น้อง เป็นไง รอแหล่ว่าหัวแตกต้น แข็งจีเดครับ ถึกใหม่ๆเลยครับโอ้โห ตัวแม่อีกแล้วครับผม ดับแนวบัด หนูคนล่าหนู เอาไว้นี่กัน หืมเพิ่นเพิ่นเอามึง มึงมาได้ครับผมขออยากเปลี่ยนกลับมานะพี่น้องนะ ไปครับผมพี่น้องขึ้นแถวข้างหน้าสุดท้ายแล้วครับผม หมายเฮานี่ได้พี่น้อง จะเป็นยังไงเนาะ เสียกตึงๆครับผมโอ้ยเสียกตึงอะ เป็นเรื่องเลยครับผมเป็นเสียกตึงนี่ โหเรียบร้อยครับผม เอา นี่ครับผม อืมตัวงามไหมเหรอครับผม นี่ครับ อย่ารอแหล่ตัว กับคนล่าหนูเนี่ยบอกแล้วอย่ารอแหล่ แหล่ไว้ รอแหล่หัวแตกแล้วโอ้ถือให้ไหมนะครับผม ฟาดกลางกระบาลเลยครับนี่นี่ครับ ฟาดกลางกระบาลเลยครับผมหมุน ยิงเขียวแค่แยะ อืมนี่ครับฟาดกลางกระบาลเป๊ะเลยครับนี่ นี่ครับไป หลังต่อไปครับผมพี่น้องขออยากใส่กาไปกันเด้อ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งหลังท้ายกันที่ต้นพร้าว ใช่ละต้นพร้าวครับผม ซื้อก่อนแล้วเขาก็สิลบยอดกลับบ้านนะครับเนาะ มองไปใส่ไปตอนค่ำที่ว่าหาหกหลังเอาไว้เอาไว้ยามมือเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งปลามันหกครับผม <laughs> ปลามันหกเอายามมือเศร้าพี่น้อง แจ้งหูแจ้งตาเนาะเอาแค่นี้ครับผมสำหรับมื้อนี้ หอมปากหอมคอ เนาะหอดไม้สุดท้ายแล้วครับผม เอาเบิ่งครับว่าสิมีตัวบ่ ถึงโรงแรมไหมพี่น้อง โอ้ยซื่อๆครับผม อ๋อมันคือมาม่าแหละพี่น้อง มาสองมาจนแหลมมันหอดครับผม ไป ไปเช็คยอดกันเลยกลับบ้านครับผมสำหรับคืนนี้เนาะ สิได้เท่าไหร่นะครับไปเบิ่งกันครับผม ครับผมพี่น้อง เอ่อเฮามาสรุปผลงานกันนะครับเนาะสำหรับคืนนี้ครับผมเนี่ย ย้ำไว้ได้ครับเหลืออีกประมาณ สามสี่ห้าหกหกหลังครับผมที่บ่ได้ไปยามนะครับมันอยู่ไกลทั้งนั้น ทั้งนั้นมันปลาหกเนี่ยนะครับเนาะเอาก็สิยามแค่นี้ครับผมนี่พี่น้อง นี่ครับ ยามแค่ให้หน้านี่สองแปลงนี่ครับผมได้ได้ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าหกเจ็ดแปดตัวครับผมหนูน้อยสามตัวหนูใหญ่สามตัว นี่ครับตรงนี้ช่วงที่อ่า คุยที่ผมถ่ายเบิ่งนะครับมันก็อาจสิปิ้นกลับแล้วมันแล่นหนีมา แต่ไปติดหลังสำรองไว้ครับผมเขามี เอ่อเขาเรียกว่าแผนหนึ่งแผนสองนะครับเนาะในการดักหนูนะครับได้พี่น้องเด้อ สำหรับน้องๆผู้ใหม่ครับว่ามันมาดัก <laughs> เขาก็ดักสำรองไว้ครับผมว่า กันไว้นะครับว่ามันออกนี่กันถ้ามันพลาดหลังไหนมันจะไปติดหลังนั่นครับผม นี่ครับคือการวางแผนนะครับเนาะนี่ครับตัวงามอยู่ครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้า นี่อันนี้ตัวแม่ไม่รู้ในท้องอีกนะพี่น้องเอ้ย ในแนวขวดเด็กอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เก็บเดี๋ยวจะเก็บไว้รอเสียแปงครับผมพี่น้องเอาสำหรับคืนนี้ก็มีความหมายฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะ จังไดเบิ่งคลิปแล้วถืออกถือใจวิธีการหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผมก็อย่าลืมครับ ขอกำลังแรงใจครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจคนล่าหนูทีมหนุ่มทุ่งกุลาครับผม หรือว่า ไอ้ไหมลพบุรีนะครับเนาะสำหรับคืนนี้ก็สิลาพี่ลาน้องนะครับเนาะเจอกันมื้ออื่นเช้าครับ <laughs> บอกไว้อีกแล้ว เจอกันมื้อเช้านะครับเด้อ สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ฝันดีครับผม